โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 100 บาทนะครับผมทำเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมถอนเงินได้ครั้งละ 100 บาทนะครับสำหรับใครที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตและก็แนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ครั้งละ 100 บาทนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS เลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมมีชื่อว่า Kokobot นะครับที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store และก็ App Store นะครับให้เราทำการเขียนชื่อ Kokobot ตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อและก็รูปของแอปไปให้นะถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับ Kokobot นะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับ Kokobot นะครับตรงนี้สมัครฟรีคลิปวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงวิธีการสมัครนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งานและก็วิธีการถอนเงินเติมเงินเข้า wallet ด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของรหัสโค้ดนะครับก็กรอกได้ตั้งแต่ขั้นตอนวิธีการสมัครเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกก็ฝากไว้ด้วยนะในส่วนของรหัสโค้ดเนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะแต่ถ้ายังไม่มีนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นั่นเองนะครับพอเรานะครับเข้ามาในส่วนของหน้าแอปนะครับก็จะขึ้นในส่วนของหน้าแอปแบบนี้เลยนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยเป็นแอปเล่นฟรีไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือว่าไม่มีการเสียเงินแน่นอน 100% นะครับในส่วนของเมนูด้านบนนะครับมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปแนะนำเพื่อนได้เพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับผมการสร้างรายได้นะครับจากการแนะนำเพื่อนเนี่ยสามารถรับคะแนนได้สูงสุดถึง 10,000 คะแนนเลยนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำอย่างไรนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับเราสามารถไปแนะนำต่อได้ขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เทคนิคของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะว่าเราจะทำอย่างไรโดยการแชร์ผ่าน Facebook ส่วนตัวหรือว่าแฟนเพจกลุ่มงานออนไลน์ใน Facebook ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของ YouTube นะครับเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับหรือใน TikTok นะครับทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นก็ได้ในแฟนเพจหรือว่า Reel Facebook เนี่ยเราก็สามารถไปลงคลิปวิดีโอสั้นได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่การทำนะครับว่าจะทำอย่างไรเนาะถ้าเราแนะนำเพื่อนแล้วเนี่ยจะมีคะแนนขึ้นตรงนี้ให้เรากดรับคะแนนนะครับมันก็จะรวมขึ้นอยู่ที่ด้านบนให้เราตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็มีคะแนนคงเหลือทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 48,707 คะแนนนะครับสามารถนำไปแลกเป็นเงิน TrueMoney Wallet ได้นั่นเองนะครับเมนูที่2นะครับผมตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet เนาะในส่วนของรางวัลอื่นๆนะครับเราก็สามารถแลกได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Grab นะครับ Grab Food Grab Mart นะครับ Lotus TrueMoney Wallet และก็ Lazada นะครับในส่วนของการแลกเงิน TrueMoney Wallet นะครับจะเริ่มที่100 บาทนะครับก็สามารถทำการแลกได้เลยนะครับ 48,720 คะแนนนะครับซึ่งตอนนี้ผมมี 49,000 เนาะสามารถแลกได้เลยสำหรับ TrueMoney Wallet วิธีการแลกอย่างไรกดเข้าไป จากนั้นเนี่ยให้เราใส่อีเมลนะครับอีเมลไหนก็ได้ที่เราสามารถเข้าในส่วนของอีเมลนั้นได้เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปเติมเงินผ่านอีเมลของเราเมื่อเราได้รับของรางวัลมานั่นเองนะครับแล้วก็กรอกอีเมลแล้วก็กดสั่งซื้อด้านล่างเลยแล้วก็กดบันทึกไว้นะแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับพอเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นรายการตรงนี้ขึ้นมา100 บาทนะครับอยู่ในส่วนของคำขอการแลกเงินนะครับผมได้ทำการแลกเงินไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 5 นะครับที่ทำการแลกไปเนาะแต่ก็ยังไม่ได้เติมเงินเข้า wallet นะครับพอเราแลกเสร็จแล้วเนี่ยสถานะมันขึ้นความสำเร็จนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปเช็คในอีเมลของเราได้เลยพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลนะครับก็ให้เราหาข้อความนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับจะมีชื่อนี้เลยนะครับให้เรากดเข้ามานะครับผมนี่ฮะตรงนี้เลยนะครับกดเข้ามาเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีลิงก์ในการเติมเงิน TrueMoney Wallet นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเราก็กดเปิดผ่าน Google ได้เลยพอเรากดเปิดผ่าน Google ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นมูลค่านะครับ TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 100 บาท ให้เราทำการกดเติมเงินนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับก็ให้เรากรอกหมายเลข TrueMoney Wallet ของเราลงไปนะครับทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกันเนาะอย่ากรอกผิดเด็ดขาดนะครับกรอกให้ถูกต้องนะครับทั้ง10 ตัวเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมูลค่าอยู่ที่ 100 TrueMoney Wallet นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของปุ่มเติมเงินเนี่ยมันได้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเติมปุ๊บเนี่ยเงินจะเข้าที่ TrueMoney Wallet ทันทีนะครับผมอันนี้คือขั้นตอนวิธีการเติมเงินนะครับต่อไปเรากลับไปดูในตัวแอปนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมใช้งานแบบไหนอย่างไรในส่วนของ Kokobot นะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของ Kokobot นะครับเป็นแอปทำเงินเกี่ยวกับการหาคะแนนนะครับคะแนนที่เราหาเนี่ยหาได้จากช่องทางไหนนะครับในส่วนของ Kokobot เนี่ยจะเป็นการหาคะแนนจากการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์แล้วก็จะมีในส่วนการทำโครงการนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนตรงนี้เนี่ยไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินได้ปกติเหมือนกันนะครับไม่เชิญก็ถอนเงินได้นะแอปนี้เนี่ยมันเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับใช้งานสะดวกและก็ง่ายแน่นอนนะครับหลายๆคนเนี่ยทำเงินจากแอปนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปที่ทำง่ายถ้าเราไม่ถนัดสายนี้เราต้องลองทำดูก่อนนะครับพอเราทำแล้วเนี่ยเราอาจจะชอบก็ได้เพราะว่าการทำเกี่ยวกับแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเนี่ยมันจ่ายเงิน 100% กว่านะครับคะแนนนะครับ7คะแนนตัวนี้เป็นคะแนนโบนัสที่เราได้รับจากการทำโครงการเนาะแล้วก็มันจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับแล้วก็กดรับไป7คะแนนกดตกลงนะครับจากนั้นเรารออีก18ชั่วโมงกว่าๆนะครับถึงจะทำการกดรับคะแนนโบนัสได้อีกรอบนะครับ25คะแนนสำหรับโครงการผลไม้เนี่ยเราก็กดเข้าไปทำได้เลยถ้าเรามีรูปผลไม้นะครับเราก็เลือกรูปภาพแล้วก็อัปโหลดลงไปแต่ถ้าเรายังไม่มีเราก็ไปหาแล้วเราก็ถ่ายรูปลงไปนะครับสำหรับ 1,000 คะแนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองเราก็สามารถกดเข้าไปทำได้เลยโครงการนะครับตัดนะครับ25คะแนนนะครับผมโครงการขนส่ง25คะแนนแล้วก็คะแนนจากการทำแบบสำรวจ 1,000 กว่าคะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปทำได้เลยนะในส่วนของการทำโครงการหรือว่าการทำแบบสำรวจตรงนี้เป็นค่อนข้างที่ง่ายมากๆนะครับในส่วนของแอปทำแบบสำรวจนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดติดเครื่องไว้ไม่เสียหายนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการทำคะแนนถ้าเรานะครับอยากจะมีคะแนนเร็วขึ้นหรือว่าจะถอดเงินทุกวันวันละ100เนี่ยเราจะต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับหากเราไม่แนะนำเพื่อนเลยก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรเนาะเพราะว่าความสามารถของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เท่ากันนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ